รมว.เกษตรยืนยันมตินบข.เตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครอบคลุมชาวนา สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน เตรียมเสนอครม.สัญจรเชียงใหม่ ยี่สิบเก้า พย.นี้ อนุมัติเป็นแพ็กเกจกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีสรุปมติคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันอย่างละเอียดนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ นางณฤมลพินโยสินวัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.ที่มีนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยช่วยละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือได้เงินครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยที่ประชุมเห็นชอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หลังพบว่ามีเกษตรกรที่มีที่ดินทำกินไม่เกิน สิบ ไร่เป็นจำนวนมาก ประมาณ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นครัวเรือน โดยจะใช้วงเงินดำเนินการ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้นะครับกระทรวงเกษตรได้แจ้งต่อที่ประชุมนบข.ว่าจะยกเลิกการดำเนินโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ที่เคยขอกรอบวงเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ไว้จำนวน สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ส่วนที่เพิ่มมาอีก เก้าพัน ล้านบาท ผู้แทนธกส.แจ้งต่อที่ประชุมว่าสามารถบริหารจัดการได้ โดยจะเป็นการนำเงินธกส.มาใช้ก่อนแล้ว รัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณคืนต่อไป นางณฤมลกล่าวอีกว่า กระทรวงเกษตรคาดว่ามติของที่ประชุมนบข.ที่เห็นชอบการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะสามารถนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ได้ในช่วงการประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยจะเสนอไปร่วมกับโครงการสินเชื่อชะลอการขายและสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวด้วย ขณะที่นายพิชัย ณฤทธพันธ์ รมว.พาณิชย์กล่าวว่าการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทครั้งนี้ รัฐบาลเห็นว่าในปีที่ผ่านมาข้าวราคาดี และยังมีแนวโน้มราคาดีอยู่ โดยเฉพาะราคาข้าวหอมมะลิ ด้านนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ระบุว่า รู้สึกพอใจกับมติการประชุมครั้งนี้ แม้ว่าที่ผ่านมาจะเคยได้ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวมเป็นเงินที่ได้ครับครัวเรือนละ สองหมื่น บาท มาเหลือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่เข้าใจดีว่าขณะนี้รัฐบาลงบประมาณมีน้อย พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีม็อบ